ข่าวด่วนต้องฟังกับยุคลวิเศษสังนะครับและแล้วประวัติศาสตร์ก็ต้องจารึกสถิติใหม่นะครับเพราะว่าวันนี้ทองคำรูปพรรณขายออกนะครับปรับราคาขึ้นถึง4รอบติดต่อกันนะครับคุณผู้ชมครับทำให้ราคาทองคำณขณะนี้ทะลุ 30,000 บาทไปเป็นที่เรียบร้อยครับคุณผู้ชมครับ ราคาทองรูปพรรณ ขายออกเกิน 30,000 บาทไปเป็นที่เรียบร้อย โอ้โหหลายคนตกอกตกใจไม่คิดว่าวันนี้มันจะมาถึงจริงๆนะครับทองบาทละ 30,000 นะครับและก็เป็นการยืนยันอย่างชัดเจนว่าในยุคโควิดเศรษฐกิจที่กำลังถดถอยสินทรัพย์ที่มีความมั่งคั่งและเติบโตมากที่สุดนั่นก็คือทองคำนะครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห เหลือเชื่อจริงๆผมรีบเอาข่าวด่วนมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบว่าปัจจุบันทองคำรูปพรรณขายออกทะลุ 30,000 บาทเป็นราคาที่สูงที่สุดในประวัติศาสตร์แล้วนะครับ นี่คือประวัติศาสตร์หน้าใหม่ประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของราคาทองคำยุคโควิดนะครับคุณผู้ชมครับ